สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกปีบทอง สวยๆ น่ารักน่ารักมือใหม่ก็ทำได้ด้วยริบบิ้นสี่เส้นนะ แบบง่ายๆกันเลยนะคะ แบบประหยัดริบบิ้นกันค่ะ นี่นะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลย เหรียญ ริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตาระฆังเบอร์สอง กรรไกร เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ลีจะตัดริบบิ้นสี่เส้นที่ความยาว สามสิบห้า เซนติเมตร รวบมารวมกันพับจากด้านนอกเข้ามาด้านใน สิบสอง เซนติเมตร จะได้แบบนี้นะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา เราจะเอาเส้นด้านสั้นไว้ด้านบนทั้งสี่เส้น เส้นที่หนึ่งก็จะสวมด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองจะสวมด้วยเส้นที่สาม เส้นที่สี่นะ กดตรงรอยพับ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่หนึ่ง แล้วก็เปิดออก ดึงเอาเส้นที่สามออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ เราก็จะได้เป็นฐานสี่ เสร็จแล้วเราก็จะใส่เหรียญลงไป สานทับเหรียญทั้งสี่ด้าน เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้งสี่ด้าน กดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับเหรียญกันอีกครั้งหนึ่งนะ ทั้งสี่ด้านนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้งสี่ด้าน กดกดจับจับให้กระชับอีกครั้ง กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นม้วนไปด้านหลังกลับมาด้านหน้าให้เป็นกรวยแบบนี้ เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้าอีกครั้ง ขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปตรงฐาน ค่อยๆดึงริบบิ้นค่ะ นี่นะ ได้แบบนี้นะ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะ เราก็จะได้แบบนี้เหมือนกันทั้งสี่ด้านแล้วนะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกนิดนึง นี่นะ ได้แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่สองเส้นที่สองทับด้วยเส้นที่สามเส้นที่สามก็จะทับด้วยเส้นที่สี่เราจะมีริบบิ้นเรียงกันมาสี่เส้นแบบนี้นะ เสร็จแล้วรวบมารวมกันค่ะ จับหมุนมานะ เดี๋ยวลีจะให้สังเกตง่ายๆนะคะ ตรงนี้คือฐานของเส้นที่สี่นะ นับมาเลยค่ะสามช่องนะ หนึ่ง สอง สาม นี่นะคะ ตัวนี้คือช่องที่สามนะ นี่นะ เสร็จแล้วเอาริบบิ้นเส้นด้านนอกออกมาก่อน เอาริบบิ้นเส้นด้านในมาสานก่อนนะ จับริบบิ้นม้วนมาด้านหน้ากลับไปด้านหลังให้เป็นกรวยแบบนี้ ขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปตรงฐานนะ ช่องที่สามนี้นะคะ ริบบิ้นจะออกมาตรงด้านล่าง ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมานะ พร้อมดูกลีบไปด้วยนะคะ ไล่เรียงลงมาเรื่อยๆเลยนะ จับกลีบไปพร้อมเลย ได้แบบนี้นะ ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะ ดูความสวยงามกันอีกนิดนึงนะคะ นี่นะ สวยงามเรียบร้อยได้แบบนี้แล้ว เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นกันนะคะ ของลีลีจะตัดให้อยู่ในลักษณะนี้นะ นี่นะคะ แล้วแต่ชอบนะ เราจะตัดให้เสมอตรงฐานก็ได้นะคะ ตัวนี้เราก็จะเอาเข้ามาข้างในนิดนึง แบบนี้นะ นี่นะคะ แล้วแต่ชอบเลย ลีจะตัดแบบนี้ทั้งสี่ด้านเลยค่ะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ นี่นะคะ สวยงามเรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบไม่ง่ายของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกปีบทอง สวยๆ น่ารักน่ารักแบบไม่ง่าย มือใหม่ก็ทำได้นะ เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ